ครับ
สวัสดีครับผมฉลามเงิน ศิษย์ฉลามขาว
ไฟต์นี้เราซ้อมมากี่วัน
หนึ่งเดือนครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอนมันเป็นครับ
อยู่ที่
สงขลา
ค่ายที่เดิมเราเลยเนาะแล้วอยู่นั่นตอนนี้มีใครไปช่วยเป็นของเราซ้อม
ใช่ครับ ก็มีฉลามตอนแล้วก็พี่ๆในค่ายครับ
พวกพี่เพื่อนในค่ายช่วยกันตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ครับ สิบแปด
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดครับ
น้ำหนักไปปล่อยเราตอนนี้
ประมาณห้าห้าสิบหกห้าสิบเจ็ดครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยซ้ายครบเครื่อง
วันนี้เราต้องมาเจอคู่ปรับเก่าแล้วนะอ่าหนึ่งธรณีเคยเจอมาที่
ครับ ที่อ้อมน้อยครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้เนี่ย
ไปพลาดยังไง
พลาดเข่าลอยครับ
แล้วไปโดนนับก่อน
ใช่ครับ
ก็เลยแพ้คะแนนไปเลยเขามวยสไตล์อะไร
ใช่ครับ มวยครบเครื่องครับมวย
วัน
ใช่
วันนี้มาเจอกันใหม่
ครับ
คิดว่าวันนี้มาล้างตาพี่ก็ได้ไหม
ใช่ครับ
ตั้งใจเลย
ครับ
พอวันนี้ต้องมาชนะคืนนะ
ใช่ครับ
วันนั้นต่อยกันเวทเท่าไหร่
ร้อย สิบสอง
สิบสาม สิบสิบสองสิบสาม
ประมาณประมาณนั้นครับ
สิบสองสิบสามเหรอ
ประมาณนั้น
วันนี้ต่อยเวทเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบสาม
จุดเจ็ดหรือไงอืมแล้วล่าสุดเราต่อยใครมา
ใช่ครับ ต่อยกับทิติกรครับ
ที่
ที่ ที่ราชดำเนินครับ
เป็นไงบ้างวันนั้น
ก็แพ้เนี่ยครับ
แพ้คะแนนอีกเวทเท่าไหร่
ใช่ครับ ร้อยสิบสามครับ
ร้อยสิบสาม แล้ววันนี้พร้อมมาแจ้งเกิดไหมเนี่ย
ใช่ครับ
สองไฟต์ติดเลยเหรอแพ้ไปครับ
ไม่แพ้แพ้ไฟเดียว
อ๋อแพ้ไฟต์เดียวสลับไปสลับมา
ใช่ครับ
อืมวันนี้พร้อมมาเอาแจ้งเกิดด้วยแล้วมาเอาคืนเขาด้วย
ครับ ครับ
เมื่อเช้ามาเป็นไงลดเท่าไหร่
ก็จุดสามครับ
จุดสามผ่านเรียบร้อยนะร่างกายไฟต์นี้
เต็มร้อยครับ
สมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
พร้อมมาเอาชูมือแล้ววันนี้
ครับ
อ่าไม่พลาดวันนั้นนะ
ครับ
วันนั้นไม่ต้องไปคิดถึงเลย
ครับ
อ่าวันนี้เริ่มใหม่
ครับ
คุมมากี่กิโล
ประมาณสี่กิโลได้
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดตอนนี้เรา หลัก
สี่สี่สิบกว่าครั้งครับ
คนจังหวัด
สงขลา
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็วันนี้ฝากเป็นกำลังใจให้ผมด้วยครับเต็มที่แน่นอนครับ
อ่าวันนี้คู่รองช่องททบห้าอ่าวันนี้ขอให้โชคดีขอบคุณมากครับ
ครับ